สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านคะ ดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้บอกได้เลยนะคะว่าดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะ คือใช้คำว่ามีโชคมีลาภมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น และที่สำคัญนะคะ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ดาวพระอังคารก็จะย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ดี โอ้โหย ชาวลัคนามังกร ดวงชะตาของท่านไม่ดีช่วงนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะไปดีช่วงไหนแล้วนะคะ หากที่ผ่านมาหลายท่านเลยล่ะ ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้น ชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อย คือหืดขึ้นคอ ค้าขายก็ อืดอืด ช้าช้าๆนะคะ เหนื่อยแทบแย่ บางวันก็แทบจะไม่เห็นผลกำไร แต่พอพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนามังกร ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม ทำอาชีพอะไรก็ตาม บอกได้เลยค่ะว่าดีกว่าเดิมแน่นอน ดาวพระอาทิตย์ย้ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนามังกร เป็นเดือนแห่งการกอบโกยค่ะ เงินทองมารออยู่หน้าบ้าน ขอให้ท่านรีบหาทางนำเข้ากระเป๋าของท่านนะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้มาอยู่ในตำแหน่งของกัมมะ สามเรื่องนะคะที่จะบอกต่อไปนี้จะเป็นดวงชะตาที่ดีของท่านเลยทีเดียว ถ้าตรงกับท่านทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าไม่ว่าท่านนั้นกำลังจะทำอะไรก็ตามและคาดหวังในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ งานของท่านจะประสบความสำเร็จค่ะ ท่านใดที่ทำงานประจำ ตำแหน่งหน้าที่การทำงานของท่านนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงผลงานโดดเด่น ผู้หลักผู้ใหญ่จะเชื่อมั่นและเชื่อถือในตัวท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดัน คนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่าน ทั้งเพื่อนฝูง ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะคะ คนตั้งแต่บริตั้งแต่ระดับสูงถึงระดับหัวหน้างานของท่าน จะมองเห็นคุณค่าเห็นผลงานของท่านค่ะ ท่านจะได้รับคำชมเชย ผลงานของท่านจะออกมาดีออกมาโดดเด่นนะคะ หากที่ผ่านมาผู้หลักผู้ใหญ่มักจะมองมองข้ามความสำคัญ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปคือ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไป ผู้หลักผู้ใหญ่จะเริ่มเรียกใช้งานท่านบ่อยขึ้น ไว้วางใจท่านมากขึ้น ถ้าทำงานประจำก็จะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์ดีๆ เป็นโปรเจกต์ที่หลายๆ หลายๆคนจ้องที่จะอยากทำ นะคะ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานให้ท่านทำ สมมุติถ้าท่านเป็นพ่อค้าแม่ขาย สินค้าที่ท่านขายอยู่ก็จะขายดีขึ้น เพราะว่าในช่วงระยะเวลาเดียวกันนี้ ดาวพระพุธนะคะ ก็ย้ายมาอยู่ คือมาอยู่ในตำแหน่ง ที่ดีเช่นเดียวกัน ดาวพระอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งกัมมะ กัมมะก็หมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานงานที่เราทำนะคะ และวันที่ ยี่สิบหก ไปแล้ว ดาวพระอังคารก็ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งของลาภะ พระอังคารก็จะเชื่อมโยงกับการงานด้วยเช่นเดียวกัน ภาษาดาวไม่ต้องฟังก็ได้ ให้ท่านฟังจุดที่สำคัญสำคัญนะคะ เพราะว่าหลังจากวันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไป ทำให้เต็มที่เถอะค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย วาจาโดดเด่นนะคะ วาจาเรียกทรัพย์ ไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม แม้แต่พูดคุยค้าขาย ก็จะขายดีกว่าเจ้าอื่น สินค้าจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของสินค้าเอง และลูกค้าจะนิยมชมชอบ ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรพูดจาอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แม้แต่ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ คนจะเข้ามาจ้างงานท่านเพิ่มมากขึ้น ให้ท่านลองสังเกตตัวเองดูก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร หลังจากวันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ท่านจะมีความรู้สึกว่าการงานของท่านนั้น ดีขึ้น จากที่เคยติดขัดมีปัญหากลับมาลื่นไหลมากขึ้น คนกลับมาให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้น แม้แต่เอ่ยปากพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ก็มักจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่างานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่ง งานยุ่งงานเยอะ และเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ คือถ้าเราจะมองว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะกดดัน เพราะหนึ่ง งานนั้นเป็นงานที่เป็นความหวังของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าของเพื่อนร่วมงานนะคะ ท่านเองก็แอบจะวิตกกังวลใจแอบกดดันตัวเองอยู่บ้าง ไม่ต้องวิตกกังวลใจไปนะคะ ทำงานให้เต็มที่ ลุยให้เต็มที่ เพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ท่านจะทำงานสำเร็จค่ะ งานของท่านนั้น แม้แต่ผลงานเก่าๆก็จะปรากฏนะคะ สิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาจะผลิดอกออกผล และต่อมาท่านใดที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะ ก็มีโอกาสได้งานทำด้วยเช่นเดียวกัน ท่านใดที่ทำอาชีพเกี่ยวกับ ทุบทำลายต่างๆนะนะติดนะคะติดต่อประสานงานทำงานเกี่ยวกับการพบปะผู้คนท่านจะดีขึ้น เพศตรงข้ามคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้นท่านจะมีโชคลาภด้านการงานค่ะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะอยากจะทำอะไรทำให้เต็มที่ไปเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่ท่านทำในช่วงระยะเวลานี้จะโดดเด่นและที่สำคัญมีดวงได้สิ่งของมีดวงได้ในสิ่งที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้นะคะมีคนนึกถึงคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากหรือ มีคนให้สิ่งของ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านอยากได้ แต่เป็นสิ่งที่ท่านไม่เคยบอกใครคือมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจเช่นท่านอาจจะซื้อหาด้วยตัวของท่านเองหรืออาจจะมีคนทำเซอร์ไพรส์นะคะมีคนให้สิ่งของซึ่งตรงกับใจที่ท่านต้องการพอดีนั่นเองค่ะท่านจะมีคำว่าได้เกิดขึ้นนะคะ มีข่าวดี มีโชคมีลาภ ถ้าท่านพื้นฐานดวงดีๆก็มีโอกาสได้ลาภลอยนะคะหรือไม่ก็งานบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาโดยเฉพาะท่านใดที่กำลังคาดหวังหรือว่ารอคอยข่าวในเรื่องของการงานนะคะและหวังมากๆว่าอยากทำงานชิ้นนั้นอยากได้งานบริษัทนั้นอยากจะเข้าทำงานกับบริษัทนั้นอยากร่วมงานกับบริษัทนั้นมากๆเลยโอกาสสูงมากนะคะที่ท่านจะได้มานะคะท่านมันจะมีเรื่องที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เข้ามาอาจจะเป็นเรื่องอ่าสิ่งของอาจจะได้สิ่งของที่ค่อนข้างมีราคาได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจหรือบางท่านก็ข่าวดีหรือว่าโชคลาภอาจจะมาในเรื่องของการงานนะคะมัน คือชาวลัคนาราศีมังกรหลังจากวันที่สิบแปดตุลาคมเป็นต้นไปนะคะถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้าท่านอยากจะทำอะไรก็ตามท่านจะได้ลงมือทำและไม่ว่าท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรก็ตามทำให้เต็มที่เถอะค่ะเพราะช่วงนี้ผลงานของท่านค่อนข้างที่จะดีและเด่นนะคะ และมันจะส่งผลดีกับตัวท่านในวันข้างหน้าเช่นถ้ามีการพิจารณาโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานหรือแม้แต่พิจารณาโบนัสเลื่อนขึ้นเงินเดือนต่างๆนานาสิ่งนี้ช่วงนี้จะส่งผลดีกับตัวท่านในวันข้างหน้าอีกไม่ช้านี้ด้วยซ้ำนะคะทำงานให้เต็มที่เพราะจะมีคำว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรการงานดีขึ้นรายรับก็เข้ามามากขึ้นแต่เหนื่อยเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเดินทาง ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่างานของท่านไม่ค่อยได้ คือท่านไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง มีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาต้องพบปะคนนั้นพูดคุยกับคนนี้บางท่านก็กำลังเร่งดำเนินการเรื่องเอกสารติดต่อพูดคุยเรื่องสำคัญต่างๆนานาเรื่องราวเหล่านี้ท่านจะประสบความสำเร็จนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าดวงของท่านดีมากจริงๆนะ บอกได้เลยว่าดีจริงๆนะคะ ช่วงหนึ่งเดือนนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกย ถ้าท่านมีไอเดียที่อยากจะทำและคาดหวังเงินคาดหวังงานจากไอเดียนั้นๆทำเถอะค่ะ ท่านจะทำสำเร็จ หรือไม่ก็บางไอเดียอาจจะต้องใช้เวลาระยะเวลา นะคะ ถึงจะเห็นผล แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ